ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมีรายงานเพิ่มเติมและเร่งด่วนออกมาล่าสุดครับที่บ้านหนองยาแก้วนั้นกลายเป็นว่ากองทัพบ,บกของเราได้ยินเสียงปืนจากฝั่งกัมพูชาตรงข้ามบ้านหนองยาแก้วนั่นเองครับซึ่งรายงานนี้เนี่ยเป็นรองโฆษกกองทัพบ,บกนะครับที่ออกมาเปิดเผยว่าได้รับการยืนยันจากกองกําลังบุรพาครับถึงสถานการณ์ตามแนวชายแดนบริเวณบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วนั้นเมื่อเวลาประมาณ16นาฬิกานัน้นได้ยินเสียงปืนเล็กจากฝั่งกัมพูชาเนี่ย ดังต่อเนื่องประมาณ10นาทีครับในพื้นที่ตรงข้ามบ้านหนองยาแก้วเลยซึ่งฝ่ายใดเราเนี่ยก็ได้จัดเตรียมพร้อมรับสถานการณ์และก็ไม่มีการตอบโต้ใดๆอันนี้เป็นสิ่งที่รองโฆษกกองทัพบ,บกนะครับที่ได้ออกมาเปิดเผย ซึ่งก็ยังคาดว่าการยิงปืนดังกล่าวเนี่ยเป็นความพยายามสร้างสถานการณ์ของฝ่ายกัมพูชาเองเพื่อที่จะสร้างความไม่สงบในพื้นที่แนวชายแดนครับแต่ตอนนี้เราก็ยังติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดอยู่เพื่อที่จะดูแลความปลอดภัยบริเวณหมู่บ้านหนองยาแก้วของไทยเราอ่ะอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องด่วนมากๆที่ผมอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันนะครับก็เป็นการยืนยันว่าไทยเรานั้นไม่ได้โจมตีแต่ก็ยังมีอีกเพจหนึ่งซึ่งเป็นเพจกองทัพบกทางกาเกษตรครับที่ออกมากล่าวว่าเราเนี่ยยืนยัน100%เซตว่า ไม่ได้มีการโจมตีก่อนแต่ว่าเป็นฝั่งกัมพูชาที่ออกมาโจมตีไทยเราก่อนนะครับจากเพจกรร๊บบกทางเกษะครับบอกว่าในบริบ้างเพลยจันรือว่าบ้านหนองยาแก้วนั้นกัมพูชายิงใส่ไทยเราก่อนนะครับเพื่อที่จะยั่วยุก่อกวนซึ่งไทยเรานั้นก็มีการตอบโต้เพื่อปกป้องอธิปไตยของไทยเราแล้วก็มีการประนามกัมพูชาด้วยนะครับว่าใช้ประชาชนนั้นเป็นโล่มนุษย์โดยอัปเดตจากสถานการณ์ฝั่งขาเมรนเองนะครับตอนนี้เขาก็มีการตีข่าวออกมานะครับว่ามีประชาชนนั้น ได้รับบาดเจ็บจำนวนห้านายในหมู่บ้านเปรยจันจังหวัดบบนเตอมินเจอเองแล้วผู้ว่าของขมิน,นะครับก็มีการออกมาสัมภาษณ์ว่าฝั่งไทยเราเนี่ยใช้อาวุธปืนครับยิงเข้ามาภายในเขตของกัมพูชาอันนี้เป็นคำสัมภาษณ์ของขเมินเองนะครับเราจะไปเชื่อไม่ได้นะเพียงแต่ผมหยิบยกมาให้ผู้ชมเนี่ย มองอีกมุมอมองหนึ่งที่เขมรนั้นมีการเล่นแง่มีการใส่ร้ายป้ายสีนะครับเขาบอกว่าไทยเราเนี่ยใช้อาวุธปืนครับยิงเข้าไปในฝั่งของเขมรส่งบนให้ชาวเขมรนั้นได้รับบาดเจ็บจํานวน5คนซึ่งเหตุเนี่ยเกิดในพื้นที่หมู่บ้านเปรยจันทรหรือว่าตรงข้ามานนยาแก้วนั่นเองแล้วก็ยังมีการบอกอีกนะครับว่าการโจมตีฐานไทยเนี่ยถือเป็นการกระทำที่รุนแรงและละเมิดข้อตกลงสันติภาพซึ่งมีการลงนามโดยสหรัฐอเมริกากับมาเลเซีย แล้วอีกหนึ่งสื่อของเขเมรครับก็ยังมีการบอกว่าห้ามถ่ายภาพกองทัพและก็ฐานทัพโปรดส่งต่อกันด้วยอันนี้เป็นสื่อของเขเมรน,นะครับที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ของเขาเองแต่ผมก็ยังมีอีกหนึ่งรายงานครับซึ่งเป็นจากกลาโหมของเขเมรครับที่ล่าสุดโอ้โหใครจะไปเขียนรายงานได้เร็วเท่า,ขาเขมรอีกแล้วนะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้มีการจัดฉากขึ้นมาเพราะมีรายงานจากกลาหหมขมองกพูชาครับที่ออกมา,ถาแถลงอย่างเป็นทางการนะหลังจากเกิดเหตุการณ์โอ้โหแทบจะไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงด้วยซ้ําซึ่ง ขมเมนครับมีการใส่ร้ายป้ายสีเราแบบนี้กับกรารแถลงออกมานะครับเขาบอกว่าไทยเราเนี่ยยิงโจมตีพลเรือนกัมพูชาไป5คนโดยเริ่มเวลาประมาณ15นาฬิกา50นาทีครับขเมนก็มีการใส่ร้ายไทยเรานะบอกว่าเปิดฉากยิงใส่ก่อนในหมู่บ้านเปรยจัน แล้วเหตุยิงจมตีดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นภายหลังจากที่ด่านไทยนั้นได้มีวิธีกรรยั่วยุและก็ก่อกวนหลายต่อหลายครั้งติดต่อก,กันหลายวันซึ่งทางกพูชามองว่าเป็นการกระทำโดยเจตนาเพื่อให้เกิดการปะทากาันและก็มีการแถลงประนามอย่างเป็นทางการอันนี้เป็นฝั่งของคำเหม็นนะครับย้ำอีกครั้งว่ายังไงตัวบุเบงเนี่ยก็ไม่เชื่อนะครับเพราะคำเหม็นเขาจะเป็นแบบนี้แหละจะเป็นการจัดฉากมากอดแล้วก็มาแถลงการแบบตัดหน้าเราไปแบบนี้แล้วยังมีการเรียกร้องต่อประชาคมระหว่างประเทศด้วยนะครับบอกว่าเราเนี่ยละเมิด ขอตกลงสันดีภาพและให้ไทยเรารับผิดชอบอย่างเต็มที่ต่อการละเมิดที่ถือว่าร้ายแรงอ่ะอันนี้เป็นฝั่งเขาเมนที่ใส่ร้ายไทยเรานะครับดูก็รู้เลยว่าคุณจัดฉากมาแน่นอนแล้วก็ร้องประชาคมระหว่างประเทศก็ถือว่าแก้เกมมาค่อนข้างน่าตกใจนะที่เอาประชาชนของตัวเองเนี่ยมาเป็นโลกมนุษย์แบบนี้โดยรายงานล่าสุดจาก กองทัพบ,บกเองนะครับซึ่งเป็นโฆษกกองทัพบ,บกนั้นออกมาเปิดเผยว่าฐานกัมบพบูชาครับใช้อาวุธปืนเนี่ยยิงเข้ามายังฝั่งไทยในบริเวณชายแดนบ้านหนองยากแก้วอำเภอโคกสูงจังหวัดสักแก้วนะครับโดยหลังจากนั้นฝ่ายไดเราได้เข้าแนวกำบงังและก็ทําการยิงแจ้งเตือนไปยังจุดที่มีการยิงเข้ามาตามกฎการใช้กําลังนะครับแล้วเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยกินเวลาไปประมาณ10นาทีจึงสงบลงโดยฝ่ายไดเราไม่ได้มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตเลยแม้แต่ารายเดียวนะครับก็ต้องรอติดตามรายละเอียดอื่น ซึ่งจะรายงานให้ทราบต่อไปอันนี้เป็นรายงานอย่างเป็นทางการจากกองทัพบ,บกเราก็ตอบโต้ไปทันทีทันควันเหมือนกันไม่ได้เป็นฝ่ายโจมตีครับแต่ด่านกัมพูชานั้นเปิดฉากยิงก่อนในพื้นที่บ้านเพลยจันซึ่งก็ส่งผลให้ไทยเราต้องตอบโต้เพื่อปกป้องดินแดนไทยของเราแล้วก็ประนามกัมพูชาครับที่ใช้ประชาชนนั้นเป็นโลมนุษย์อะ ก็เป็นการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับจากกองทัพบอกว่าไทยเรานั้นมีการตอบโต้ไปเหมือนกันส่งบนให้ชาวเขเมรเนี่ยบาดเจ็บไป5รายนะครับก็เป็นสิ่งที่เขเมรเอาประชาชนมาเป็นโลกมนุษย์นั่นหละครับต้องประนามอย่างชัดเจนเลยนะซึ่งผมเชื่อว่าการประทะก,กันรอบนี้เนี่ยรอบใหม่ที่อาจจะเกิดขึ้นนะเชื่อว่าฮุนเซนเนี่ยต้องการยั่วยุไทยครับและก็โจมตี เพื่อใช้เวทีโลกนั้นกดดันและเบี่ยงเบนความสนใจจากการราบสแกมเมอร์ซึ่งถือว่าเป็นแหล่งรายได้หลักของฮุนเซนเลยแล้วบวกกับดูเราก็รู้เลยครับว่าการข่าวของเมนรอบนี้เนี่ย ทำการสื่อสารกับชาวโลกเร็วกว่าไทยมากจริงๆเข่าเร็วมากนะครับถือว่าต้องเตรียมพร้อมมาก่อนแน่ๆนี่เป็นสิ่งที่ต้องอัปเดตกันนะครับเพราะไม่ไหวจริงๆกับขมนณะช่วงเวลานี้นะครับเริ่มที่จะยั่วยุและก็แก้เกมไทยเราเป็นระยะอยู่อ่ะเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกเรื่องหนึ่งกันบ้างอีกเรื่องหนึ่งครับกองัพบกออกมาชี้แจงกับทุนระเบิดที่อยู่ในกลางฐานของไทยเรานั้นซึ่งเรื่องนี้ครับโฆษกกองัพบกเนี่ยออกมาชี้แจงแล้วนะครับว่าคลิปวิดีโอนั้นเนี่ย เป็นคลิปวิดีโอเก่ากับทุ่นระเบิด p m 2ครับถูกทิ้งไว้ในบังเกอร์ของฐานกัรบูชาบริเวณบริทตามาเรียยืนยันว่าเป็นคลิปเก่าที่ถูกบันทึกไว้ตั้งแต่ช่วงเดือนกันยายนปี68ก็คือเดือนกันยายนที่ผ่านมาหลังจากที่ฐานกัมบูชาครับได้ละทิ้งฐานและก็ถอนกําลังออกจากพื้นที่ไปแล้วทุ่นระเบิดเนี่ยยืนยันว่าไม่ใช่ทุ่นระเบิดใหม่ที่เพิ่งลักลอบเอามาวางตอนนี้ ไทยเราก็เป็นฝ่ายเข้าควบคุมพื้นที่นะครับแล้วก็เก็บกู้เป็นที่เรียบร้อยเป็นการชี้แจงออกมาจากกองทัพบ,บกนะครับว่าเป็นทุนระเบิดเก่าในเดือนกันยายนขมรก็มีการถอยทัพนะครับถอยรุ่นออกไปในฝั่งเขาเราก็เลยเนี่ยเข้ารุกคืบแล้วก็ยึดฐานนี้ทันทีแล้วก็เจอทันทีอ่ะอันนี้เป็นสีนี่กองทัพบ,บกถแถลงมานะครับ เดี๋ยวมาต่อกันอีกเรื่องหนึ่งครับมาปิดท้ายกันก่อนอเรื่องนี้เนี่ยเป็นกองทัพเรือครับที่มีการเข้มงวดมากๆกับมาตรการคุมเข้มแนวชายแดนจันทบุรีตราดล่าสุดเลยครับจับกลุ่มแรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองกว่า100รายายยังมีครั้งว่า100รรายมากกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับเป็นโฆษกกองทัพเรือเอง ที่ออกมาเปิดเผยว่าในวันนี้แหละครับ12พฤศจิกายนนั้นได้จับกลุ่มครับแรงงานต่างด้าวเนี่ยสัญชาติกัมพูชาจํานวน108คนบริเวณบ้านสวนส้มตําบลสะตอนอําเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีซึ่งผลการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับก็พบว่ากลุ่มแรงงานดังกล่าวเนี่ยมีความประสงค์จะเดินทางเข้ามาทํางานในพื้นที่ส่วนหลังของประเทศอย่างเช่นจันทบุรีระยองชลบุรีกรุงเทพมหานครโดยจ่ายค่าผ่านทางให้กับผู้นําพาเนี่ยตั้งแต่5,000-7,000บาทเลยต่อคน แล้วจากการสอบปากคําเพิ่มเติมเนี่ยทราบว่าแรงงานจํานวนมากก็ได้อพยพกลับพกัมพูชาในช่วงที่ผ่านมาหลังจากมีความตึงเครียดมีามก,การปะทะกันระหว่างชายแดนส่งผลให้หลายคนเนี่ยมีความเป็นอยู่ที่ลําบากนะครับกลับไปแล้วไม่มีอะไรจะกินขาดแคลนรายได้ขาดโอกาสในการทํางานแรงงานบางส่วนเนี่ยจึงพยายามครับลักลอบกลับเข้ามายัางประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งเพื่อหาง,งานทําซึ่งการจากกรุงครั้งนี้ก็เป็นเราเนี่ยแหละครับที่เข้มงวดมากกับมาตรการ ควบคุมต่างๆปิดด่านปิดช่องด่านเข้าออกทุกทางเลยมันก็เลยทำให้คาเมนนั้นเข้ามาไม่ได้อ่ะอันนี้ก็เป็นหนึ่งสิ่งนะครับที่ผลงานของไทยเราอย่างกองทัพเรือสกัดจับชาคาเมนกว่า100คนถ้าเกิดหลุดไปได้เนี่ยไม่อยากจะคิดเลยนะครับหลุดไปเยอะมากด้วย100คนรวดเดียวเนี่ยหูถือว่าเป็นงานชิ้นโตเลยซึ่งนี้ก็เป็นเรื่องราวอัปเดตนะครับที่นำมาเล่าให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันยังไงก็ต้องรอติดตามกันอย่างใกล้ชิดเลยแล้วก็เฝ้าระวังกันนะครับเชื่อว่าคาเมนอาจจะมีแผนแล้วก็ เกมที่มันทําให้ไทยเราคาดไม่ถึงมากกว่านี้อันนี้ผมคาดไม่ถึงจริงๆนะว่าเฮ้ยขมินจะมาสร้างเรื่องสร้างกระแสออกมาในเบืรอที่บ้านหนองจายว่านหน่อยแก้วเนี่ยคือเขาก็แก้เกมแบบใจกล้านะครับใจกล้านะแก้เกมใจกล้าจริงๆหลังจากนี้คงต้องตามติดเฝ้าระวังและไม่ใช่แค่พื้นที่เดียวแล้วครับมันมีหลายเบื้์ที่มากที่ขเขมรนจงใจอยากจะใช้ประชาชนเป็นโล่มนุษย์เพราะว่าเขารู้อยู่แล้วแหละว่ายังไงเนี่ยการปะะก,กันไทยสู้ไทยไม่ได้อย่างแน่นอนบวกกับเราปิดด่านเนี่ยขมรนแพ้ทุกประตู ซึ่งนี่ก็คือเรื่องราวอัปเดตที่นํามาเล่าให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันนะครับหากคุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสครา์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวเดตในคลิปหน้าสําหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย ยิงกันแล้วเยี่ยข้อที่กัา